นะโม นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ ผมขอฝนลงมามะมะมะ นะโมพุทธายะ นะโม นะโม นะโมพุทธายะ ฝนพลายพรมพังพลู ดูเล่ากับฟ้าทลาย ฝ่าฟูมฟายด้วยเหตุใดกัน อาจฝ่าโดนใครลังแก ใครให้หาจาบัน จึงโปรยฝนจนเสียฟันเฟืองไป อกฟ้าถึงตราจาบัน ก็ดังองค์ฉันมันคลั่งควร พอเธอจะทำให้มันป่วนดวงใจ เชื่อในใจเธอใจดำไม่คำนึงถึงใคร ลืมความสัมพันธ์หลักใครแห่งเรา นะโมพุทธายาฝนโปรยปลายดูดูดูใครสายน้ำตาเมื่อโปรยจน เอมอุลาฟ้าก็เลิงลาสมเศร้า อกคนละทม ทนละข้างสิไม่รู้จางละบางเบา ปัดเป่าไปเอ่ยฟ้าดูกังวลหลังฝนตกแล้วแผ่วพราวเช้ามืด ตำแต่บ่ายแจ่มใสอกฉันสีดำทะมึนไม่มีวันลดลาไป โอ้ความละทมมองไม่เธอช่างช้ำได้ ขอฝน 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 จงดลบันดาลตกมาขอฟ้าดิน จงอำนวยชัย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาฟ้าดินหรือจะเป็นทูตผี ที่อยู่หนแห่งตำบลใด ผู้ปูจาปูนักขราชทั้งหลาย ขอดลบันดาลให้ฝนจงตกลงมา ให้ฝนโปรยปลาย ให้น้ำมันเจือจาง ให้พืชผลได้งอกงาม ให้สัตว์ทั้งหลายที่ว่ายเวียนอยู่ในสายธารันได้ดื่มกิน โอฝนจ้า ฝนจงตกลงมาให้น้ำได้เจอน้อง ให้กบเขียดปูปลา ได้อาศัย ให้พืชผลได้งอกงาม ให้ข้าวในนา ได้อิ่มน้ำสำราญ ให้ผู้คนได้หายเหงือดแห้ง ให้ทุกคนได้ ได้ดื่มกินกับพืชผลที่เขาหวาน ให้ทุกคนได้มั่งมี ให้ทุกคนได้เลิศประเสริฐศรี เอิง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 เอย ขอทุกสิ่งขอทุกอย่างที่ดลบันดาลให้ฝนตกลงมา ให้ ชุ่มฉ่ำอุลาณบัดนี้เธอ ลูกมาขอวอนให้ฝนได้โปรยลงมาจากบนละฟากฟ้า สู่นภาลัย ให้ทุกทุกสิ่งได้เขียวขจี ไปเป็นตามธรรมชาติ ให้ทุกทุกอย่างได้งอกงามแจ่มใส อุลาฝนเอ้ยฝนจ้าฝนเอ้ยฝนจ้านะโมพุทธายะให้ลังลิ้นลงจากบนฟ้ามาสู่เบื้องดิน นาที่นี้ ให้น้ำมันไหล พูนทวีเอิงเอิงเอิง เอิงเอยขอฝนจงโปรยปลายลงมา เอิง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 เอย สาธุเด้อสาธุสาธุเด้อ วอนปู่นาคราชทั้งหลายจงดลบันดาลให้ฝนและเปล่งปลั่งลงมา ให้ผู้คน ได้ งองเงยให้ผู้คนได้มีให้ผู้คน มีแต่ได้ ในฝนตกครั้งนี้ดลบันดาลด้วยเถิดปู่เจ้า วอนสัมภเวสีทั้งหลายที่ได้ปกปิดจงเปิดทางให้แก่ นิมิต ฝน พรำลงมาให้ฝนพังพลายให้ฝน ไหลเจอนองน้ำได้เต็มคอง เต็มไหลนาพืชผลได้งอกงามเจอจลาดแจ่มจ้า ด้วยเถิดเอ่ย เอ่ยลูกมาขออ้อนวอน ให้ฝน ได้จงโปรยไปณบาดนี้สาธุสาธุสาธุ เถิด